สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับนี่เป็นวันที่1กันยายน
ใครร่วมบุญ1,000 บาทร่วมบุญร่ำรวยไปด้วยประการให้
ครับทุกคน วันนี้ก็มีญาติโยม ได้ทยอยมา
สาธุทำตกทำมาตกทำตกแล้วก็อย่าแห้งโอ้
เปิดโชคผลลาภพระอาจารย์กับพระอาจารย์ครับวันนี้ก็มีโรงทานครับ
ตกนะ
โรงทานก็ตำหงน้ำข้าวปุ้นแล้วก็มีอย่างอีกมากมายครับทุกคนวันนี้เมื่อวานนี้ก็มีครับ
สาธุ
วันนี้ก็มีญาติโยมมาจากโคราชครับได้มาถวาย
ขอให้โชคดีร่ำรวยได้เด้อมามีมาสินเด้อ
ท้าวเวสสุวรรณ ท้าวเวสสุวรรณกายคนครับกายมนุษย์
สาธุ
เดี๋ยวเราไปดูกันว่า
โชคทำโชคนะ
กายมนุษย์นี่หน้าตาจะสวยขนาดไหนครับจะหล่อหรือเปล่า
ขอโชคขอราภขอเงินได้ขอให้เงินไหลมาทองไหลมามีไหลกินไหลใช้
เคยเห็นแต่รูปพญานาคใช่ไหม แต่นี่เราไปดู
ให้ไหลสร้างบารม
รูปกายคนกันบ้างกายมนุษย์ที่นะครับ
ี
เนี่ยตอนนี้พระอาจารย์ลิ้นกำลัง
สาธุสาธุ โชคดีร่ำรวยเวสสุวรรณของใครเนี่ย
แนะนำหม่อง
ของแม่
ที่จะ เอา
ไปปกปักรักษาค้ำคูณเด้อ
เท้า
อีซูซุ
ปู่องค์ดำปู่องค์ดำครับทุกคน
ขอให้แคล้วคลาดปลอดภัย
นี่ก็จะเป็นบรรยากาศของวันที่1ครับเดี๋ยวจะน้อยนี่เพิ่นกะจีคนกะจีเงียบไปเพราะว่าไปรุ่นเลขเนาะวันนี้กับวันหวยออกเนี่ยเดี๋ยวย่างมาเบิ่งใกล้ๆกันครับว่า
สาธุ อันนี้กระเป๋าใครเนี่ย
อันนี้เป็นพญานาค จะเอาไปที่ วัดอยู่นายูงครับ วัดอยู่นายูงเนาะ เราก็จะไป3วัดเราเป็นเจ้าของครับ แล้วก็ได้สร้าง
ขอให้เฮงให้ปังเด้อ
มาถวายที่วัดนะครับ
ใครร่วมบุญข้างหน้ามีไหม
นี่ก็จะเป็น
500เวสสุวรรณโอ้
ปู่องค์ดำปู่องค์ดำนะครับทุกคนกำลังสิยกลง
เราไป2,500เดี๋ยวมาจะลงยันให้
อยู่แถวๆนี้แหละ เนี่ยก็เป็น
แวะมาแล้วรับเอาเด้อ
ญาติโยมที่ได้มา
แบมือมา
กราบไหว้ครับทุกคน
แบมือมาสาธุปกปักรักษาแก้วปลอดภัยแบมือแบมือ
ก็จะมีก้อนหินครับเดี๋ยวเบิ่งมีก้อนหินกัน นี่อันนี้เป็นก้อนหิน
สา
แร่
ธุ
เหล็กไหลนะครับ ทุกคนที่เป็นก้อนใหญ่ๆอยู่นี่
เด้อ
ก็จะเป็นแร่เหล็กไหลเนี่ย ทางในเพิ่นกับแมนครับ
สาธุ
ก็สิมีตัวเลขตัวเบอร์อยู่
แม่แบมือให้
ก็หลายตัวเนาะทุกคนเนาะนี่ครับ
พระอาจารย์ของใคร
นี่ก็จะเป็นแร่คือกัน ก้อนนี้ก้อนใหญ่นี่ครับก้อนนี้ ตัวนี้นี่ออกไปแล้วนี่ ออกไปงวดก้อนนะครับ
ของพี่เท่าไหร่ยังไง
ผู้ทางในคุณทางในสงสัยมาใหม่ว่าทางในครับทุกคน
500,000 โดลาร์โอ้
ครับนี่แล้วก็สิมี
1,500,000 โดลาร์
โอ้หลายๆกันหลายก้อนครับทุกคน
200 กว่าล้านเนาะ ถึง 300 กว่าบ่
ตอนนั้นมันกำลังก่อสร้างเพื่อจะเฮ็ดอย่างบู๊ครับ
30 30 กว่าล้าน
เดี๋ยวต้องเบิ่งครับ เพื่อจะเทน้ำตกก็ได้ให้น้ำไหลลงข้างหลังครับ
ขอโชคดีร่ำรวยเด้อเดี๋ยวอันนี้ให้เอกสารมาเนาะ
เดี๋ยวมาเบิ่งตัวนี้กันว่า เพิ่นนั้นกัน
เรียนให้แต่ละคนเด้อ
หันมาทางพี่กัน
ไม่ได้ขายอะไรเด้อ
นี่ครับเพราะว่ามันกำลังกัน จะลงกันตอนนี้
สาธุอันนี้พระยาของใคร ขอโชคขอลาภขอโชคขอลาภโชคดีร่ำรวยเด้อ ให้มาฟังเด้อแต่เลยนะโยม
วันนี้ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับเด้อถูกหวยถูกเบอร์รางวัลที่1รางวัลที่2ที่3ที่4นะครับ
โอ้อันนี้คนที่เท่าไหร่แล้วนี่
ถึงเลขท้าย 2 ตัวก็ดีใจแล้วครับผมเนี่ย
หนึ่งกันยา
บ่ต้องถือหลายดอก
ธุขอให้ได้นำเด้อ สาธุเด้อ
นี่ครับ
คนไหนร่วมบุญของเราเมื่อกี้
วันนี้ท้องฟ้า
โยมพี่มาจากไหนนะ
สดใสครับ ปลอดโปร่ง
กุมภาวาปีน้ำท่วมไหม ไม่ท่วมเนาะสาธุพุทธังปกตัง4 ล้านหรือ4,000เนี่ย4 ล้านบาทท่วมสาธุ แล้วจะสวดมนต์ให้ สาธุเด้อ พุทธังเปิดธรรมังเปิดสังฆังเปิดเปิดโชคเปิดลาภเปิดบุญเปิดบารมีเนาะใครต้องการผ้ายันบอกได้นะโยมนะติดต่อทางฝั่งของน้องกัน ติดต่อทางแม่พึ่งป้ามาป้ากิ่งพี่อ้อมพี่ต้อมนะเด้อ เฮงๆปังๆนะแม่นะโยมนะโยมเด้อสาธุ ถูกน้ำมนต์หรือยังได้น้ำมนต์หรือยัง สาธุ มาพวกน้ำมนต์ให้ก่อน นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังเปิดธรรมังเปิดสังฆังเปิดเปิดโชคเปิดลาภเปิดบุญเปิดบารมีเปิดดวงชะตาเศรษฐีเปิดหนี้หมดสินหมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัยอย่าได้เจ็บอย่าได้จนอย่าได้ติดอย่าได้ขัดอย่าได้สับอย่าได้สนนับนี้ต่อไปขอให้บุญบารมีจงเปิดเปิดด้วยนะโมพุทธายะสาธุ เฮงปังเด้อมาต่อไป นี่ขายเท่าไหร่ยังแม่2.6 ล้านอยู่ที่อำเภออะไร ในเมืองขอนแก่นขอให้ขายเร็วนะ สาธุ ขอให้เฮงปังเด้อ สาธุใครร่วมบุญบอกมานะโยมนะเพราะว่าเราดูได้เสร็จแล้วโอน ร่วมบุญ1,000 บาทอนุโมทนาใช่ไหม ร่วมบุญซื้อที่ดินถวายวัด19 ไร่ ในราคา4 ล้านบาท สาธุเฮงปังเด้อ อันนี้ขายราคาเท่าไหร่ยังพี่ ที่ดินของใคร1 ล้าน17 ล้านเหรอ17 ล้านบาทพุทธังเปิดที่ธรรมังเปิดทางเพื่อเปิดโลกบารมีมาเปิดที่เปิดทางของโยม ขอให้ได้ขายเร็วพุทธังว่าโอนะโมพุทธายะ เพียงอันนี้มาบอกของให้ได้ขายที่2 แปลง ขอให้ได้ขายที่1 แปลง
ราคานี้อาจารย์
ถวายให้ 50,000 บาท
เดินเข้าไปกับราคานี้
โชคดีนะแม่เด้อ
นะครับรวมนะครับ
นี่ขายราคา6 ล้าน ขอให้ได้ขายที่ไวๆเด้อเปิดที่เปิดทางพุทธังเปิดธรรมังเปิดสังฆังเปิดเปิดบุญเปิดบารมีเจ้าที่ไปทางของเศรษฐีมีทุนมีทุนใจดีมารับซื้อที่เด้อ ใครร่วมบุญข้างหน้ามีไหม 1,000 บาทมาที่บอกหน่อยซิ
อาจจะเสียง ไม่ค่อยได้ยินเท่าไหร่นะครับเพราะว่า
มา
บอกกันในเรื่องว่าเห็นไอ้ป้ายทะเบียนก็ได้
ใครร่วมบุญนะ1,000 บาทสาธุพุทธังเปิดธรรมังเปิดสังฆังเปิดเปิดทางเปิดบารมีปิติปิสังปิติปิโสปิโลกภัยเด้อสาธุปิติโสพุทโธพุทโธปัญหาพุทธ ทายะสาธุใครร่วมบุญ1,000 บาท ซื้อที่ดินถวายวัดนะ ขอให้ขอความสุขดีร่ำรวยมีเงินมีสุขภาพเด้อสาธุ มาจากไหนเนาะ ว่าเอาลูกค้าให้ที่มีแหงเด้อสาธุ บ่รวยก็ยอมเด้อออกเด้อ พัดลมเราไปไหนหมด
การกราบไหว้บูชานะครับพญานาคราช
อ๋อ ถอดก่อนไม่เป็นไรถอดแป๊บนึงรอให้เลือกกันก่อน
พญานาคนะครับเป็นความเชื่อของ ตั้งแต่สมัยโบราณแล้วนะครับ
ขอให้โชคดีร่ำรวยเด้
หลายๆคนก็จะบอกว่า
อ
โอ้ยมาอะไรทำไมทำอะไรอย่างนี้
บุญบารมีพ่อแม่ครูบาอาจารย์ปกปักรักษานะ
แต่หลายๆคนอาจจะบอกว่า ก็ จริงๆแล้วการกราบไหว้
โอ้ประกาศมาเดี๋ยว
นะครับ เขาก็พากันเป็นมาแต่ตั้งแต่สมัยโบราณหมดแล้วพี่น้อง
เอาประกาศมาแล้วถอดก็ได้
มันก็อยู่ที่ความเชื่อความศรัทธานั่นแหละ
ขอให้โชคดีร่ำรวยหมดหนี้หมดสินเด้อหมดทุกข์หมดโศกจากโรคจากภัยเบียดเบียนทุกคนเด้
ผู้ใดศรัทธาหน่อยก็ได้หน่อยผู้ใดศรัทธาหลายก็ได้หลายนะครับตาม ความเชื่อเลย
อ
นะ
สาธุ
โอเคจ้ะ
ย้ายแม่มาจากไหน
ครับทุกคนตอนนี้ก็กำลังหา
อำเภออะไร
มองหา
อำเภอเมืองเมืองอะไรนะอำเภออะไรแม่
ตำแหน่งครับเพื่อจะเอา
เอา ศรัทธา
รูปเหมือน
เอาไม่ก็
ปู่องค์ดำ วางไว้ครับทุกคน
อันนี้มาขอพรนะ
ญาติมา วัดได้กราบ ไหว้ขอพร
ขอโชคขอลาภ มาเชื่อเรียนจากเรียน
ก็เขาเทียฐานให้มันดีกว่านี้จังหน่อยครับต่อไปครับ
พระอาจารย์บอกฟังนะ
ตอนนี้ก็วางไว้ก่อนครับทุกคน
การเห็นแต่ทะเบียนรถ ไปก็ช่วยตรวจไฟน้ำท่วม
อันนี้กายพญานาคนะครับปู่องค์ดำแสนสิริจันทรานาคราช
ไปช่วยเหลือภัยน้ำท่วม
อันนี้กายเทพนะครับเป็นกายมนุษย์
ป้ายทะเบียนรถไฟ3946สาธุ เด้อบ่ยอมเด้อบัดนี้เด้อ ผิดหนี้ผิดสิน ผิดทุกข์ผิดโศก
ฐานครับ
ผิดโรคผิดภัย อย่าได้เจ็บอย่าได้จนเพียงสาธุเนาะ คนตัวใหญ่ก็โตขึ้นบัดนี้เนาะ
โอ้ตรงนี้ก็หลายบาทเติบอยู่ได้พี่น้อง
จะหมื่น
หลายหมื่นเติบอยู่ ว่าเท่าไหร่
สาธุอันนี้ขาย
ครับว่าหลายหมื่นเติบอยู่
สปป.ลาว ในราคาเท่าไหร่ 600,000 บาท เป็นว่าพื้นฐานบุญบารมีพ่อแม่ครูบาอาจารย์เด้อปกเรื่องปกทางให้ได้ขายรวย อันนี้ขายที่ดินอันนี้ขายบ้าน อยู่ที่อำเภออะไรพี่ อำเภอเมืองจังหวัด
ความศรัทธากราบไหว้นะครับก็
อุดร ขอให้มีเศรษฐีมาซื้อเด้อไม่ได้ขายภายใน3 วันถึงวันขายภายใน6
ขอพรเพื่อเป็นสิริมงคล
เดือนนะ
หลายๆคนกับเชื่อหลายๆคนกับบ่เชื่อกับบ่ได้ ว่ากันนะครับเป็นความเชื่อแต่ว่าก็อย่าลบหลู่ในความเชื่อของใคร
คุณไม่ได้ขายอยู่นะ อายุแค่8 ปีนะ 14 ล้าน อยู่ที่จังหวัด หนองคายขอให้ขายเงินนะตกต่ำส่งลงร่วมทำบุญ1,000 บาทใครร่วม1,000 บาทแจ้งได้โยม
ครับทุกคนตอนนี้ก็ได้วาง
สาธุ
เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับก็น่าจะอยู่นะครับทุกคนเนาะก็ไม่ได้หนักปานใดเนาะ ครับ
สาธุด้วยอนุโมทนาบุญนะขอให้โชคดีด้วยระวังตกลงมาเนาะ มาจากทำอะไรแม่ มาทำเนาะ ช่วยกันเลยนะ